قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ติดตามรายการพี่น้องที่ชมรายการพี่น้องที่ฟังรายการที่รักทั้งหลายครับ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้อง ที่อัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตอยู่มาถึงวันนี้เนี่ยพี่น้อง บางคนก็แข็งแรง นะครับบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย บางคนก็ป่วยเพราะโรคหัวเข่า บางคนป่วยก็เพราะเป็นโรคอะไรนะ เส้นเลือดในสมอง ตีบ บางคนเป็นโรค อัลลอฮ์ทดสอบนะให้ป่วยเป็นโรคอะไรนะเส้นเลือดในสมอง ตัน ตีบตัน พี่น้องครับบางคนอัลลอฮ์ให้เป็นโรคเนี่ย อะไรอัมพฤกษ์อัมพาตพี่น้อง บางคนให้เป็นโรค ซึมเศร้า บางคนเป็นโรคเบาหวานนะพี่น้อง บางคนเป็นโรค หัวใจบางคนเป็นโรค มะเร็ง ทั้งหมดมียารักษาหมดพี่น้อง ลิกุลลีดา ดาวะลิกุลลีดาอินดาวะทุกๆโรคมียารักษาพี่น้อง พี่น้องและนบีสั่งนะ อยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยอย่าโกรธ อย่าโกรธพี่น้องนบีพูดอย่างนี้ลาตักดอบ อย่าโกรธนะ แล้วก็พูดหลายๆครั้งนะสอนซอฮาบะห์นะละลาตักดอบลาตักดอบอย่าโกรธอย่าโกรธฟารดดาดามิรอรอนนบีพูดทวนไปทวนมาซ้ำไปซ้ำมาอย่าโกรธกันนะพวกคนนี่อยู่กันตรงนี้นะ อย่าโกรธกันนะอย่าทะเลาะกันนะพี่น้อง ก็ผู้รู้กับนักวิทยาศาสตร์ก็นำเอาเรื่องคำสอนของนบีเนี่ยไปวิจัยพี่น้องว่าเอ๊ะทำไมนบีพูดไม่ให้โกรธ เพราะความโกรธนั้นนะทำให้น้องทำเป็นโรคหัวใจได้ด้วย หรือความเครียดปล่อยให้ตัวเองนี่เครียดเครียดคิดนู่นคิดนี่อะไรพี่น้องหลาย คิดเยอะและหาทางออกไม่ได้พี่น้อง พอสุดท้ายไม่มีศาสนาก็บางคนก็ถึงฆ่าตัวตายก็มี พี่น้องบางคนเนี่ย ฆ่าตัวเอง ก่อนฆ่าตัวเองนะฆ่าลูกก่อนแล้วฆ่าภรรยา ส่วนแล้วก็ชัยฏอนทั้งหมดเลยพี่น้องว่าฆ่าตัวเองตาย พอพูดถึงเรื่องการฆ่าฆ่าพี่น้องครับผมนึกถึงไซดีนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นคอลิฟะห์ที่เข้มที่สุดพี่น้อง คอลิฟะห์อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุปกครองพี่น้อง ปกครองเป็นรัฐบาลน่ะนะ ปกครองประเทศมุสลิม สิบสองปีพี่น้อง ท่านเอาเวลาสิบสองปีของท่านมาบริหารเนี่ยพี่น้อง ท่านเชิญชวนคนให้รู้จักอัลลอฮ์ เอาเงิน จ่ายออกไปให้อาเลมอุลามะเดินทางไปต่างประเทศพี่น้องไปเชิญชวนคนให้รู้จักอัลลอฮ์ ในตารีคในประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ผู้คนรับนับถืออัลอิสลาม ตามหัวเมืองต่างๆ หนึ่งพัน กับสามสามสิบหัวเมือง หนึ่งพัน กับสามสิบหัวเมืองพี่น้อง แค่สิบสองปีนะพี่น้องนะ อ่ะพี่น้องคิดดูสิเอา สิบสองปีเนี่ยนะได้พันกว่า อ้าวปีละเท่าไหร่พี่น้อง อ่ะปีละสามร้อยได้มานะ โอ้โหพี่น้องเอาปีละร้อยละร้อยโอ้พี่น้องสิบปีก็หมื่นหนึ่งไปพันหนึ่ง <laughs> พี่น้องครับตกลงว่างานของท่านนี่นะคิดอย่างเดียวจะให้คนเนี่ยไม่ให้ตกนรกทำยังไงส่งอุลามะไปสอนพร้อมกับเงินทองด้วยพี่น้องครับ ผู้คนรับอิสลามหัวเมืองพี่น้องหนึ่งพันกับสามสิบหัวเมืองแล้วก็สร้างมัสยิด ต้องใช้ตังค์หมดเลยครับพี่น้อง ท่านหาเงินหาทองมาเอาเอาเงินเนี่ยไปสร้างมัสยิดแล้วก็อีก สี่พัน มัสยิดนะพี่น้องคิดดูสิ นี่อิสลามมันเจริญพี่น้องครับเพราะคำสอน ของบรรดาชาวสลัฟรุ่นก่อนๆนี่พี่น้อง ก่อนที่เขาจะสอนก็ปฏิบัติก่อนผู้คนเห็นการปฏิบัติโอ้พอเชิญชวนให้รู้จักอัลลอฮ์เนี่ยผู้คนเข้าหาอิสลามกันหมดพี่น้องครับ ท่านลงทุนให้อิสลามเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจของมนุษย์ของคนในกลุ่มอาหรับแถวนั้นนะครับพี่น้องอียุงอียิปต์รับอิสลามเพราะฝีมือท่านทั้งหมดพี่น้อง วันที่ท่านตาย รู้ไหมตายแบบไหนหรือครับพี่น้อง ตายเนี่ยถูกแทง ขณะที่ท่านยืนเป็นอิหม่ามอยู่ที่มัสยิดนบวี ถูกแทงในเวลานมาซซุบฮ์ ตอนเช้า มัสยิดวันนั้นไม่ใช่เหมือนกับวันนี้ นะครับก็อยู่กันแบบสบายๆพี่น้อง ศัตรูของอิสลามไปจากประเทศอิหร่าน เป็นประเทศบูชาไฟคนที่บูชาไฟ ไม่เคยอาบน้ำนมาซทั้งชีวิต อาบน้ำนมาซไม่เป็นพี่น้องคนอาบน้ำนมาซไม่เป็นเนี่ย บรรดาชาวสลัฟเขาแนะนำว่าไม่ต่างอะไรกับกัลบุนวะคินซีรุน ไม่ต่างอะไรกับดอก ไม่ต่างอะไรกับหมูพี่น้อง อาบน้ำนมาซไม่เป็นน่ะ ทำตัวเองให้สะอาดไม่เป็นพี่น้อง แล้วผู้ที่สอนให้ทำตัวให้สะอาดคืออัลลอฮ์ บอกผ่านนบีมุฮัมมัดให้อาบน้ำนมาซให้เป็น อัลลอฮ์พี่น้องครับไม่ใช่อาบน้ำอย่างเดียวนะ อาบน้ำนมาซสะอาดจริงแต่อาบอาบอาบน้ำทั่วร่างกายเป็นความสะอาดอันหนึ่งแต่อาบน้ำนมาซนี่เพื่อเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างกันนะพี่น้องนะ คนมายูซีจากประเทศอิหร่านนะครับไม่เคยสุญูดแม้แต่ครั้งเดียว สุญูดกับอัลลอฮ์เนี่ยไม่เคยสุญูดต่อดวงอาทิตย์นี่เคย แล้วก็ไม่เคยอาบน้ำนมาซครับพี่น้อง ปีนเข้าไปที่มัสยิดแล้วเอามีดไปแทงท้องไซนาอุมัรสามสี่ครั้ง ไซนาอุมัรล้ม แล้วก็ ศัตรูคนนี้พี่น้องเข้าไปแทงซอฮาบะห์อีกสามสี่ท่านในมัสยิด แล้วก็ถูกจับตัวได้ ชายคนนี้ก็แทงตัวเองตาย ตกลงวันนั้นตายกันหลายศพพี่น้องครับไซนาอุมัร ยังไม่เป็นอะไรแค่ล้มไปเลือดไหลพี่น้อง แล้วก็คนที่มาขึ้นมาเป็นอิหม่ามแทนไซนาอุมัรใครรู้ไหมท่าน อับดุลเราะห์มานบินเอาฟ มหาเศรษฐี คนหนึ่ง ที่นบีพาจากมักกะฮ์ไปอยู่ที่มะดีนะห์นะครับพี่น้อง เป็นมหาเศรษฐีไปนมาซที่มัสยิดเห็นยังครับคนรวยๆเข้าไปมัสยิด คนจนเข้าไปมัสยิด เพราะเขาเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟพอไซนาอุมัรลงไปท่านก้าวไปเป็นอิหม่ามนำอีกหนึ่งเราก็อาจ พอนมาซุบฮ์จบแล้วก็ บรรดาซอฮาบะห์นบีก็อุ้มไซนาอุมัรเนี่ยเข้าไปที่บ้าน ท่านก็สลบไปพี่น้องครับเลือดออกมากสลบไป พอท่านฟื้นได้สติ สิ่งแรกที่ท่านไซนาอุมัรถามฉันนมาซครบสองรักอะห์แล้วยัง ฟังภาษาพี่น้องฉันนมาซครบนมาซสองซุโบฮ์สองรอกอัตครบหรือยัง พี่น้องถ้าเป็นพวกเราจะถามแบบนี้ไหม ผมนึกเองนะอาจจะถามว่าเอ็งจับได้เปล่าคนแทงฉันนะใคร แจ้งตำรวจโรงพักยัง ถ้าปากเราจะออกแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะอะไรเพราะเราคิดอ่ะ แต่ทำไมไซนาอุมัรเพราะหัวใจของเขาเนี่ยยัสกุรุลลอฮะอะลากุลลิฮีนินนึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาพี่น้องแบบท่านนบีมุฮัมมัดเป็นลูกศิษย์ท่านนบีพี่น้อง ถามว่านมาซจบยังฉันบอกยังท่านกด มานมาซต่อสลบไปอีกทำอย่างนี้ถึงสองสามครั้งแล้วก็ได้นมาซจบครับพี่น้องทั้งหลาย วันที่ท่านตายเช็คทรัพย์สินปกครองประเทศสิบสองปีมีเงินในธนาคารกี่พันล้าน ปรากฏว่าเช็คทรัพย์สินแล้ว เงินในธนาคารสักบาทนึงก็ไม่มียังมีหนี้อีกครับพี่น้อง แสดงว่ารัฐบาลเนี่ยปกครองศาสนาไม่เคยคอร์รัปชัน ไม่เคยโกงเงิน เราพูดได้เต็มปากว่าไซนาอุมัรไม่เป็นบุคคลที่ไม่โกง พี่น้องพี่น้องนี่ เล่าเรื่องเก่าให้ท่านพี่น้องฟังไซนาอุมัรนะพี่น้อง เช็คทรัพย์สินมีอยู่สี่รายการพี่น้องรายการที่หนึ่งมีบ้านหลังหนึ่งทำด้วย ดิน ถ้าจะสั่งไม้สักจากประเทศไทยสั่งได้ไหมได้ครับประเทศไทยมีไม้สักแล้ววันนั้น แต่ท่านไม่สั่ง บ้านท่านทำด้วยดินหลังเล็กๆเรื่องที่สองมีแส้อยู่หนึ่งอัน แส้นี่ไม่ใช่มาตีคนไล่ มาตีคนไม่ใช่เอาแส้นี้เดินเคาะประตูเวลานมาซซุโบฮ์ก่อนนมาซซุโบฮ์หนึ่งชั่วโมงท่านตื่นแล้วนมาตะฮัจญุดแล้วเดินตัวเอาซอลาซอลาซอลาตามบ้านพี่น้อง เช็คทรัพย์สินข้อที่สามมีล่ออยู่หนึ่งตัวไม่ใช่ลาไม่ใช่ม้าแต่ล่อพี่น้อง ลาดีกว่าล่อนะ ม้าดีกว่าลาพี่น้องแต่ล่อเนี่ยอัลลอฮ์เป็นสัตว์ประเภทที่ว่าแย่ที่สุดท่านมีอยู่หนึ่งตัว เอาไว้ทำอะไรพี่น้องแบบมีรถปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเอาไว้เยี่ยมประชาชนขี่ลาเยี่ยมขี่ล่อเยี่ยมประชาชนตามบ้านนะพี่น้อง ข้อที่สี่ทรัพย์สินที่สี่มีเสื้อผ้าอยู่ ไม่กี่ชุดบางบางตัวมีรอยปะ ทำไมต้องปะ เห็นไหมพี่น้องหลายเพราะนบีสอนน่ะ หญิงอาอิชารายงานบอกว่าใครที่มีเสื้อผ้า แล้วก็มีรอยปะโอ้โหนี่คนคนนี้ ได้ริสกีของอัลลอฮ์ไม่ไม่เคยดูถูกริสกีของอัลลอฮ์ฉะนั้นการใช้เสื้อปะไม่ใช่ของไม่ดีเป็นของดีนะครับพี่น้อง นี่เล่าให้ท่านพี่น้องฟังไหมครับไซนาอุมัรเป็นคอลีฟะห์ เชิญชวนคนให้รู้จักอัลลอฮ์พี่น้อง เท่าไรครับหนึ่งพันกับสามสิบหัวเมือง พี่น้องคิดเอาเองหัวเมืองละกี่ร้อยกี่พันคน สร้างมัสยิดอีกสี่พันแห่ง คนเข้าหาอัลลอฮ์เท่าไหร่พี่น้อง ทรัพย์สินของตัวเองปกครองมาสิบสองปีเงินในธนาคารไม่มีมีหนี้อีก มีบ้านทำด้วยดิน มีแส้อยู่หนึ่งอันเอาไว้เรียกเคาะประตูให้ไปเจ้าของบ้านเป็นมัสยิดมีล่อมีล่ออยู่หนึ่งตัวเอาไว้ขี่เยี่ยมชาวบ้านมีเสื้อผ้าไม่กี่ชุดบางชุดมีร้อยปะ ศาสนาอุมัรเป็นชาวสวรรค์พี่น้อง กูโบอยู่ที่นครมะดีนะห์ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับมีอยู่วันหนึ่ง วันนี้เราต้องการจะพาท่านพี่น้องไปไปรู้จักกับชีวิตนบี ท่านฮุเซนฮัสซันฮุเซนพี่น้องนี่มันหลานนบีนะ เป็นลูกของใครเป็นลูกของท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาคุณพ่อชื่อไซดีนาอาลี เป็นลูกเขยนบี หญิงฟาติมะห์เป็นลูกสาวนบีพี่น้อง ท่านฮุเซนเนี่ยนั่งคุยกับพ่อบอกคุณพ่อครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ผู้เป็นปู่ของเราเนี่ย เมื่อคุณปู่นั่งคุยกับประชาชนนั่งคุยกับบรรดาซอฮาบะห์ คุณปู่ของเราที่เป็นนบีเนี่ยพี่น้องที่อัลลอฮ์แต่งตั้งมานี่นะทำตัวยังไง กรุณาเล่าให้หลานฟังหน่อย อัลลอฮ์พี่น้องครับนั่นคนในยุคนบีเนี่ยเขาต้องการจะรู้ว่าชีวิตของบรรดาชีวิตของนบีเป็นยังไง ชีวิตของปู่เป็นยังไง เหมือนพวกเราวันนี้นั่งคุยถามดาราคนนั้นเป็นยังไงดาราคนนี้เป็นยังไง ดาราคนนี้มันมีผัวยังเราเลิกกันยัง เขาไม่สนใจพี่น้อง แต่เขาถามว่าคุณพ่อครับคุณปู่ของเรานบีเนี่ยเป็นคนยังไงเหมือนนั่งคุยกับประชาชน พี่น้องครับเรามาฟังมาคุยเรื่องคนดีๆดีกว่าครับพี่น้องศาสนาลีตอบอย่างนี้นะครับ กานะ ดาอิมุลบะชาร ท่านนบีเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเสมออัลฮัมดุลิลลาห์ที่ผมนำเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านพี่น้องฟังพี่น้องพยายามยึดเอารูปแบบนิสัยอัคลาของนบีไปใช้ได้ไหมล่ะ นบีไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะพี่น้องนะ เพราะอัลลอฮ์แต่งตั้งนบีมาให้เป็นบุคคลตัวอย่างนะพี่น้อง เราได้ท่านมาจากท่านำตามนบีไปแล้วท่าอาบน้ำนมาจากนบีไปแล้วท่ายืนนมาแบบนบีไปแล้วตั้งแถวชิดกันแบบนบีไปแล้ว ท่านนบีไม่เคยตบหน้าภรรยาเราได้แบบไปแล้วนบีไม่เคยทะเลาะกับซอฮาบะห์นบีได้รูปแบบไปแล้วเอาอัคลาของท่านนบีนบีไม่ได้ สงวนลิขสิทธิ์ก็นำเอาอัคลาส่วนนี้พยายามพัฒนาตัวเราพี่น้องข้อที่หนึ่งนบีเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเสมอ ไม่เครียด <laughs> นบีสั่งว่าลาตะกดอบลาตะกดอบนบีก็ไม่เคยโกรธคนพี่น้องประการที่สองนะซาลุลคุลุกนบีเป็นคนที่มีมารยาทที่เรียบง่ายอัลลอฮ์อยู่แบบ ธรรมดาธรรมดาพี่น้อง เหมือนซอฮาบะห์คนอื่นๆอยู่พี่น้องทำตัวไม่เด่น ผมเล่าให้พี่น้องฟังนะครับบางทีแขกมาจากไกลๆเนี่ย ต้องการจะมาหานบีเมื่อมาถึงที่มัสยิดนบวีแล้วไม่รู้ว่านบีคนไหนอ่ะนั่งกันอยู่หลายๆคนนี่พี่น้องโอ้นบีคนไหนเนี่ย ต้องถามว่านบีคนไหนบอกคนนี้โอ้โหพี่น้องทำตัวเหมือน ข้อที่หนึ่งกะดาอิมุลบะชาท่านนบีเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเสมอข้อที่สองซาลุลคุลุกเป็นคนที่มีมารยาทที่เรียบง่ายข้อที่สามไลยินุลจานิบิเป็นคนอ่อนโยนสุภาพอ่อนโยน อัลลอฮ์พี่น้อง เนี่ยคนแก่ๆเนี่ยอายุเยอะๆอย่างกับพวกเรานี่พี่น้องนบีสั่งให้ขอดุอาอย่างนี้นะอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลกะซะลีวะซูอิลกิบัร อัลลอฮ์จะฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อย่าให้ฉันเป็นคนขี้เกียจ อย่าให้เป็นคนที่แก่แล้วพี่น้องแล้วก็ไร้คุณภาพ แก่แล้วไม่ไปมัสยิด แก่แล้วหลานๆล้อ เด็กๆอยู่ริมบ้านล้อแช่แก่แช่แก่ ไม่มีคุณภาพพี่น้อง เอานิสัยนบีไปใช้กับลายินุลจานิบนบีเป็นคนอ่อนโยนทักกับเด็กก่อนคุยกับเด็กก่อนให้สลามเด็กก่อนทำได้ไหมล่ะ อัลลอฮ์พี่น้องครับสุภาพ อ่อนโยนพี่น้องอายุแก่แล้วพี่น้องนุ่งกางเกงขาสั้นเตะตะกร้อ พี่น้องมันต้องอายุหนุ่มๆนู่นอันนี้มันระเจ็ดสิบแล้ว ได้บัตรคนจนมาแล้ว ต่อต่อต่อบัตรรอบัตรคนขอทานต่อไปอีกพี่น้อง ไลซา บิฟัซิน ข้อที่สี่นะครับนบีไม่เป็นคนหยาบคายและแข็งกระด้างเห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย แข็งกระด้างกับหยาบคายนี่นบีไม่มี เพราะอัลลอฮ์สอนนบีเอาไว้บอกว่าวะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกอลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิก ถ้าหากท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่หยาบคายและแข็งกระด้างนี่เป็นยังไงรู้ไหม ลัมฟัซดูมินฮาวลิก คนที่อยู่รอบๆข้างนบีมาถึงบรรดาซอฮาบะห์นบีเนี่ยจะหนีออกทีละคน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 ไม่อยากอยู่ใกล้ท่านนะ อัลลอฮ์เราก็แก่แล้วพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะผู้หญิงหรือโต๊ะผู้ชายก็ตามอายุเยอะๆพี่น้องต้องให้หลานรุม ไม่ใช่หลานหนี เห็นหน้าแชร์นี่อ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตวาดเก่งด่าเก่ง อย่าเอาอัคลากนบีไปใช้ไลซาบิฟัซินนบีไม่เป็นคนหยาบคายแข็งกระด้างวะลากอลีซินข้อที่ห้าพี่น้องไม่เป็นคนที่เหี้ยมโหด แล้วก็ กล้าว ไม่มีครับนบีไม่มี ข้อที่หกนะครับพี่น้องวะลาซะคอบฟิลอัสวากนบีไปตลาดไม่ไปแต่ไม่เคยพูดตะโกนเสียงดังที่ตลาด ถามว่านบีเข้าตลาดนบีอ่านอ่านดูอาป่ะแน่นอนครับนบีสอนให้อ่านดูอาสอนว่าไงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรพี่น้องครับนี่ไง ก่อนที่ท่านนบีจะสอนเนี่ยนบีทำก่อนนะพี่น้องนะ แล้วก็เวลาไปตลาดเมื่ออ่านดูอาเสร็จแล้วเมื่อเข้าในตลาดแล้วเนี่ยอย่าเป็นคนตะโกนเสียงดังเพราะนบีไม่เคยพูดเสียงดังตะโกนเสียงดังที่ตลาดครับพี่น้องข้อที่เจ็ดพี่น้อง เวลาฟะฮาชนบีไม่พูดจาหยาบคาย อัลลอฮ์พี่น้อง เราได้ยินเนี่ยพี่น้องบนดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์พูดจาหยาบคาย พี่น้องบางคนนี่แก่แล้วพี่น้องพูดคำด่าคำ ด่าสองคำพูดโอ้พี่น้องอย่างเนี้ยอย่าให้ได้ยินนะอูซุบิลลาห์มินซาลิกพี่น้อง อัคลากของท่านนบีเป็นที่ชมเชยสรรเสริญ ทุกคนพอใจนะครับ ต่อมาข้อที่แปดวะลากิตาบ อัลลอฮ์พี่น้องนบีไม่เคยพูดตำหนิคนแล้วก็ด่าคน อัลลอฮ์พี่น้องซอฮาบะห์นบี มีเท่าไหร่ไม่เคยด่าซอฮาบะห์นบีมีภรรยาพี่น้องเกินสี่คนอัลลอฮ์อนุญาตให้ท่านคนเดียวนะไม่เคยด่าภรรยาไม่เคยตบหน้าภรรยา ไม่เคยด่าภรรยา แล้วนบีก็สอนอีกนะ สามีที่ดีที่สุดเนี่ย ต้องทำเจ็ดข้อพี่น้อง ข้อที่หนึ่งรับผิดชอบด้านอาหาร รับผิดชอบด้านเสื้อผ้า รับผิดชอบที่อยู่อาศัยบ้านพี่น้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายประจำวัน แล้วก็ไม่ตบหน้าภรรยาไม่ด่าภรรยาพี่น้อง แล้วก็ ไม่หนีเวลามีปัญหาฉันกลับบ้านแล้ว บ้านอยู่หาดใหญ่กลับหาดใหญ่เลยพี่น้องภรรยาอยู่กรุงเทพทิ้งไปเลยทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆทำไมต้องหนีอ่ะ พี่น้องครับแล้วก็ที่ผมนำเอามาเล่าว่านบีไม่เคยด่าไม่เคยตำหนิคนนบีก็บอกผู้ที่เป็นสามีนะอย่าตำหนิภรรยาอย่าด่าภรรยาพี่น้อง ค่อยๆคุยกันก็ได้ต้องด่ากันทำไมพี่น้องครับ ข้อที่เก้านะครับ วะลาวะลามุชาจิน ท่านนบีไม่เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว อัลลอฮ์นี่สง่างามมากครับพี่น้อง นี่ใครเล่าพี่น้องไซดินาอาลี พอเป็นลูกเขยท่านนบีอยู่กับนบีเห็นหน้าท่านนบีอ่านนิสัยนบีออกเล่าให้ลูกฟังว่าปู่ เธอน่ะเป็นคนแบบนี้นะต่อมาครับ ยะตะกอฟะลุอัมมายัสตะฮี สิ่งใดที่ท่านนบีไม่ชอบ ท่านจะวางตัวเฉยๆให้ไหมพี่น้อง ไม่ชอบส่วนตัวนี่นะครับ มีจะวางตัวเฉยๆไม่พูดให้คนที่ คนอื่นที่เขาทำอยู่เนี่ยเสียกำลังใจนะครับนบีไม่ทำนะครับ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบข้อที่สิบเอ็ดสิ วะลายูจีบุฟีฮิ สิ่งใดที่ท่านนบีไม่ชอบแต่เป็นสิ่งที่ฮาลาลท่านจะไม่พูดคัดค้านต่อต้านให้ผู้อื่นรังเกียจอัลฮัมดุลิลลาห์มีทั้งหมดสิบเอ็ดข้อนะครับพี่น้องทั้งหลาย ในชะมาอิลติรมิซีอธิบายบอกว่า สิ่งที่ท่านนบีทิ้งไม่ทำเลยนะพี่น้องทั้งชีวิตของท่านนะพี่น้อง อะไรบ้างครับสามรายการนบีไม่ทำนะพี่น้องนะ ใน ชะมาอิลติรมิซีได้บันทึกไว้ว่า อัลมิรออูนบีไม่เคยทะเลาะ กันแล้วก็โต้เถียงกันกับลูกๆกับภรรยากับซอฮาบะห์ไม่เคย พี่น้องนำมาไปใช้ได้ไหมอัลลอฮ์ข้อที่สองนะครับพี่น้องวัลอิกบารนบีไม่เคยวางตัวหรือทำตัวจองหองวางตัววางท่าเตะท่านบีไม่เคยทำ พี่น้องที่ถ้าเข้าใจกุรอานเยอะๆเข้าใจหะดีษเยอะๆพี่น้องครับ จะไม่มีใครกล้าเตะท่านะพี่น้องครับ ข้อที่สามนะครับวามาลายะนีฮิ สิ่งใดที่ไม่มีประโยชน์ท่านจะไม่เข้าไปแตะต้องเลย คำว่ามีประโยชน์อธิบายงี้ต้องมีรางวัลตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ถึงจะทำ ถ้าทำบนดุนยานี้รางวัลตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ไม่มีนบีไม่ทำครับพี่น้อง ฉะนั้นผมจะแนะนำท่านพี่น้องนะครับว่า สิ่งที่ท่านนบีทำเป็นประจำก็คือท่านเดินไปมัสยิด เพราะการเดินแต่ละก้าวไปมัสยิดลดโทษด้วยแล้วก็เป็นอีหม่านด้วย และอีหม่านอันนี้แหละครับพี่น้องครับจะช่วยปกป้องเราที่ไหนในกูโบได้ด้วยแล้วก็ปกป้องเราให้เรามีรัศมีอีหม่านรัศมีเดินนำหน้าเราแล้วก็อยู่ด้านขวามือเราในทุกมาชัด นี่คือต้องเตรียมตั้งแต่บนโลกดุนยาใบนี้ ที่ผมนำมาอัคลักของท่านนบีเล่าโดยไซนาอาลีนะให้ให้หลานให้ลูกท่านฮุเซนฟังนี่เพื่อให้กำไรจากพวกเราว่าท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่มีอัคลักงดงามไม่มีที่ตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.